สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการแนะนำการแทรกหน้าแนวนอนในเอกสาร ซึ่งโดยปกติแล้วการพิมพ์งานของเรานะคะ ก็จะพิมพ์ในหน้าแนวตั้งค่ะ แต่ว่าก็จะมีบางเคสที่ต้องกลับหน้าให้เป็นแนวนอน อาจจะเกิดจากการเพิ่มภาพหรือตารางค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ให้เรานำเคอร์เซอร์ไปวางไว้ในบรรทัดสุดท้ายของหน้าแนวตั้ง ในกรณีที่เราต้องการให้หน้าถัดไปเป็นหน้าแนวนอนค่ะ หลังจากนั้นไปที่เมนู Page Layout เลือกที่ Break ค่ะ และไปที่ Section Break เลือก Next Page ค่ะ เราก็จะได้หน้าว่างๆเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งหน้านะคะ ในหน้านี้ค่ะ เราสามารถเปลี่ยนให้เป็นแนวนอนได้เลย โดยไปคลิกที่ปุ่ม Orientation ค่ะ คลิกเลือกที่ Landscape หน้านี้ก็จะเปลี่ยนเป็นแนวนอนในทันทีค่ะ และถ้าเนื้อหาของนิสิตมีหน้าแนวนอน สาม หน้านะคะ นิสิตก็สามารถพิมพ์ต่อเนื่องไปได้เลยเรื่อยๆค่ะ แต่ในกรณีที่ต้องการให้หน้าถัดไปกลับมาเป็นแนวตั้งเหมือนเดิมค่ะ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะคะ นิสิตก็นำเคอร์เซอร์ไปวางไว้ที่บรรทัดสุดท้ายเช่นเดิมค่ะ ไปที่เมนู Page Layout ไปที่ Break ค่ะ Section Break เลือก Next Page นะคะ ก็จะได้หน้าใหม่เพิ่มมาอีกหนึ่งหน้าค่ะ ก็ทำการเปลี่ยนหน้านี้ให้เป็นแนวตั้ง โดยไปที่ Orientation ค่ะ คลิกเลือก Portrait ค่ะ เราก็จะได้หน้าแนวตั้งกลับมาเหมือนเดิมค่ะ